วันนี้เรามาลุยกันในข้อสอบ Netsat ปี 66 รอบที่ 2 กัน เป็นในข้อที่ 1 เป็นเรื่องลำดับและอนุกรม เป็นปีแรกเลยนะ ที่ออกเรื่องนี้ มาดูกันว่าทำยังไง เขาถามว่าข้อใดคือพจน์ที่ 20ข้อใดคือพจน์ที่ 20 ก็คือเป็นการหาพจน์ที่ 20 ทีนี้ถ้าน้องเคยเรียนลำดับและอนุกรมมาเนี่ยน้องจะรู้ว่าคำว่าพจน์เขาใช้ตัวย่อเป็นตัว A เช่นพจน์ที่ 1 ก็ A ห้อย 1 พจน์ที่ 2 A ห้อย 2 พจน์ที่ 3 A ห้อย 3 แสดงว่าเขาถามพจน์ที่ 20 ก็คือหา A ห้อย 20 หาตัวนี้ อันนี้คือพจน์ที่ 20 ของลำดับเลขคณิตให้น้องไฮไลท์คำว่าลำดับเลขคณิต ทีนี้ลำดับเลขคณิตเนี่ยมันจะมีสูตรอยู่สูตรมีแค่สูตรเดียว สูตรของเขาก็คือ an ก็คือพจน์ที่ n ทันไหม a 1เอ้ย a ห้อย 1 พจน์ที่ 1 a ห้อย 2 พจน์ที่ 2 a ห้อย n ก็คือพจน์ที่ n เท่ากับ a 1ก็คือพจน์ที่ 1 บวกกับ n ลบ 1 แล้วก็คูณกับค่า d อันนี้คือสูตรลำดับเลขคณิตมีอยู่สูตรเดียว พี่เขียนอธิบายให้ฟัง an ก็คือพจน์ที่ n a 1ก็คือพจน์ที่ 1 n ก็เป็นจำนวนพจน์ เช่นอย่างข้อนี้น้องต้องการพจน์ที่ 20 น้องก็แทน n เป็น 20 ส่วนค่า d d เรียกว่าผลต่างร่วม เดี๋ยวพี่พาไปดูว่าอะไรคือผลต่างร่วม ยกตัวอย่างเช่น สมมติน้องเจอ ลำดับที่เป็น 2 5 8 11 ไปเรื่อยๆ น้องว่าแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันบวกใคร บวก 3 บวก 3 ไอเนี่ยคือค่า d แสดงว่าค่า d อ่ะคือคนที่บวกเข้าไปแต่ละพจน์บวกเข้าไปแต่ละพจน์บวกเข้าไปแต่ละพจน์ไอเนี่ยคือค่า d ทันพี่ไหมเอาใหม่ สมมุติว่าน้องเจอ10 15 20 25 30 ไปเรื่อยๆ น้องว่าแต่ละพจน์เขาบวกใคร บวก 5 ไอ้เลข 5 ที่บวกเข้าไปแต่ละพจน์แต่ละพจน์มันคือค่า d นั่นเอง ทันเนาะ และสิ่งที่เขาให้มาต่อเขาบอกว่าลำดับแรกคือ 200 แสดงว่า a1 คือ 200 ลำดับแรกก็คือพจน์แรก คือ200และผลต่างร่วม ผลต่างร่วมคือค่าอะไรนะ คือค่า d ได้ลบ3เขาให้มาหมดแล้วเขาถามพจน์ที่เท่าไหร่แทน n เป็นเลขนั้นเขาถามพจน์ที่20แสดงว่าจากสูตรนี้ น้องทำการแทน n เป็น20เข้าไป เจอ n เจอ n แทนเป็น20น้องจะได้ a 20ก็คือพจน์ที่20เท่ากับ a 1บวกกับ20ลบ1ก็คือ19คูณค่า d ทันพี่เนาะ ต่อนะ เสร็จแล้วเราหาพจน์ที่20และพจน์ที่1คือใคร200แล้วก็บวกกับ 19d d คือลบ3น้องจะได้เป็น200บวกกับ19คูณ3 7ทด2ลบ57ซึ่งเดี๋ยวบวกเจอลบก็เป็นลบน้องจะได้200ลบกับ57ก็เอา200ไปลบกับ57 10 9 1 1 4 3เพราะฉะนั้นพจน์ที่20น้องจะตอบ143นั่นเอง เรียบร้อยได้ช้อย ที่2ครับใครเรียนคลิปนี้จนจบแล้วก็รู้เรื่องพิมพ์เลข2ให้พี่หน่อยแล้ว